ซีรีส์มาแรงจันทราอัสดง สุดยอดซีรีส์เทพเซียนฟอร์มยักษ์เดินทางมาถึง อี พี สุดท้าย นาทีนี้ต้องยกให้ซีรีส์จีนเรื่องจันทราอัสดงนำแสดงโดย หลัวอิงซีและไป๋ลู่ ที่เริ่มออนแอร์ไปแล้วเมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา และล่าสุดเดินทางมาถึงตอนจบที่ใครหลายๆ คนถึงกับต้องเตรียมซับน้ำตา เพราะฉากจบของเรื่องทำเอาเศร้าซึมกันเลยทีเดียว ซีรีส์เรื่องนี้มีทั้งหมด สี่สิบ ตอน และได้ถูกดัดแปลงมาจากนิยายชื่อดัง จากที่ออนแอร์มาได้ แปด ตอนแรกก็สร้างกระแสฮือฮาและเสียงชื่นชม ทั้งเนื้อเรื่องสนุกสนานชวนน่าติดตาม รวมไปถึง costume ที่อลังการ และโปรดักชั่นสุดตระการตา โดยเฉพาะ CG จัดหนักจัดเต็มตั้งแต่ อี พี หนึ่ง จนถึง อี พี สุดท้าย และยังมีข่าวดีสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับชม พอซีรีส์จันทราอัสดงจะเข้า Netflix ให้ได้ชมพร้อมกัน สิบห้า พฤษภาคมนี้ เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม แล้วมารอซับน้ำตากันได้เลยกับตอนจบ แอดไม่อยากสปอยเยอะ ใครที่ดูจบแล้วเป็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ